กราบสวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมนะครับ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้เรามีเหรียญ10 บาทนะครับ ที่ถูกผลิตในช่วงสมัยรัชกาลที่ 9 นะครับ ที่จะมาประกาศรับซื้อกับเพื่อนๆ FC นะครับ เหรียญนี้นะครับสามารถดูแค่พศแล้วสามารถส่งเข้ามาขายผมได้เลยนะครับ ซึ่งราคาก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับ ซึ่งเหรียญแบบนี้นะครับ ถ้าสภาพผ่านการใช้ในราคาเริ่มต้นเนี่ยอาจจะอยู่ที่หลัก10หลักร้อยนะครับ ซึ่งสามารถขายได้จริงๆนะครับ แต่ถ้าสวยๆหน่อยเนี่ยตั้งแต่หลักร้อยไปปลายไปจนถึงหลักพันเลยก็มีนะครับ เพราะว่าณปัจจุบันนี้ก็เริ่มที่จะหาได้ยากขึ้นแล้วนะครับก็นี่ก็จะเป็นเหรียญ10 บาท2สีนะครับ ต้องย้ำอย่างนี้เลยนะครับ ว่าเหรียญที่ดูแค่พศเนี่ยสามารถดูแค่พศไม่มีจุดตำหนิอื่นนะครับ ไม่มีจุดตำหนิอื่นจริงๆ แล้วสามารถขายได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยนั่นเองนะครับ แต่ราคาเนี่ยบางคนเนี่ยอยากได้ราคาแพงๆนะครับ แต่เหรียญเนี่ยสภาพเก่านะครับ แล้วก็สภาพยับยับเยินๆเลยนะครับ อยากได้ราคาสูงๆนะครับ แต่เหรียญเนี่ยราคาไม่ได้แพงมากนัก แล้วสภาพไม่ได้สวย พอส่งเข้ามาขายเราบอกราคาไปตามความตรงความจริงนะครับ ก็ไม่รับซื้อนะครับ ไม่ขายให้นะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของเหรียญ10 บาทนะครับ ที่ถูกผลิตในช่วงสมัยรัชกาลที่ 9 แล้วก็เป็นเหรียญ10 บาท2สีนะครับ ในบล็อกพระเศียรเล็กนั่นเอง ซึ่งนะครับสภาพอาจจะไม่ได้ดูสวยมากนักนะครับ แต่เหรียญนี้ถ้าสภาพประมาณนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นเนี่ยผมรับซื้อให้เหรียญละ120 บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าสภาพสวยๆ UNC นะครับ UNC ก็คือพวกเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้นั่นเอง แล้วก็เป็นเหรียญที่มีมูลค่าแพงมากนะครับ ซึ่งเพื่อนๆ FC สามารถขายได้แล้วก็ไม่ต้องทำใบรับประกันแบงค์หรือธนบัตรแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าเหรียญแบบนี้นะครับ มันก็มีจำนวนการผลิตที่ไม่ได้มากมายเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าตัวเลขรวมๆก็อยู่ที่ประมาณหลักแสนนะครับ ถึงล้านเหรียญเท่านั้นเองนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นจำนวนการผลิตไว้ให้ในปกคลิปละกันนะครับ ว่าเหรียญ10 บาทแบบนี้มันมีจำนวนการผลิตเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มันมีราคาเท่าไหร่ในปัจจุบันนะครับ ซึ่งเนี่ยถ้าสวยๆเนี่ยไม่เกิน 2,000 บาทอยู่แล้วนะครับ สภาพแบบสวยๆลุ้งๆมาเลยเนี่ยไม่เกิน 2,000 บาทอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าสภาพแบบนี้ก็คิดเอาละกันนะครับว่าราคามันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับสำหรับเหรียญ10 บาทนะครับ ปีพศดังต่อไปนี้ที่เรามีการเรียกว่ามีการประกาศรับซื้ออยู่เนืองๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่ปีพศ 2531 แต่อย่างใดนะครับ บอกกันเกริ่นนะว่าตอนนี้นะคิดว่าอาจจะเป็นปี 31 ปี 33 หรือเปล่าไม่ใช่นะครับสำหรับท่านใดที่ดูนะครับ ไม่ใช่ปี 31 ไม่ใช่ปี 33 นะครับ แต่สามารถขายได้นะครับ เหรียญ10 บาทนะครับที่เราจะมีการรับซื้อดังต่อไปนี้นะครับเพื่อนๆ FC ฟังให้ดีๆนะครับ ฟังให้ดีๆแล้วดูคลิปให้จบนะครับว่าเรารับซื้อเหรียญ10 บาท ปีใดพศใด ซึ่งนะครับสามารถพลิกเหรียญกลับมาดูได้เลยว่า มันมีราคาจริงๆนะครับพลิกเหรียญกลับมาดูเลยนะครับ ว่าเหรียญ10 บาทปีนี้พศนี้เรารับซื้อจริงนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับสามารถติดต่อผมมาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ว่ามีเหรียญ10 บาทนะครับ ปี 2541 เท่านั้นนะครับ ส่วนเหรียญอื่นๆนะครับ สามารถส่งเข้ามาขายประเมินราคาให้กับทางช่องของผมได้เลย ถ้าเพื่อนๆ FC มีผมยินดีรับซื้อให้ราคาแพงนะครับ โอเคนะครับ BC1 ขายได้แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะได้คลิปจะได้ไม่ต้องยืดเยื้อนะครับ เพราะว่าเหรียญ10 บาทปี 2541 เนี่ยขายได้จริง ๆ นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ